การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนกระสือแมว มาค่ะ ไอ้เต้าทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น FC เก่าหรือใหม่ ไปช่วยกันสานฝันดูไลฟ์หรือฟังเพลง ดูการ cast เกมที่ช่อง Lovely Roblox ช่องแยกของพี่แตงกวากันหน่อยนะคะ และทางด้านแฟนเพจ Facebook แตงกวา Lovely Sakura ถึงแม้จะไม่ได้ติดตาม การไปเลื่อนดูโพสต์ การกดไลค์กดแชร์ก็เป็นการช่วยพี่ไปในตัวนะคะ และอย่างที่พี่เคยบอกไปว่าพี่ขอลงเรื่องผีใน 1 เดือนอย่างน้อย 2 คลิป ที่ช่องหลักของเราค่ะ ใครที่เคยขอกระสือแมวไว้ มารายงานตัวได้วันนี้ได้แล้วค่ะ
เอาตายแล้วว่ะนี่ข้าเผลอนั่งหลับไป เอาเฮ้ยปลาที่ตกไว้หายไปไหนวะ มะแมว เดี๋ยวก่อน นั่นมันใช่แมวจริงเหรอวะแมวแบบใด กระสือแมวอยู่ไม่ได้แล้วเว้ยเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เพิ่งเคยพบเคยเห็น
พี่ครุย พี่ได้ยินข่าวนี้หรือยัง เมื่อคืน อาบุญเกิด ลูกน้องพ่อผู้ใหญ่บ้าน ไปดักปลา แล้วก็เจอเรื่องแปลกๆ ได้ยินมาแต่เช้าตู่แล้วล่ะซอด้วงน้องพี่ แกเที่ยวพูดเป็นตุเป็นตะว่าแมวตัวนั้นอาจจะดื่มน้ำที่มีน้ำลายกระสือ แต่อย่าเพิ่งตื่นตูมไป แกอาจจะเมาก็ได้ เห็นว่าเมื่อเช้ามีพวกป้าๆไปแจ้งหมอผี แต่แกก็ไม่เชื่อจ้ะ นับประสาอะไรกับตำรวจ เอาล่ะซอด้วง ยังไงคืนนี้พี่ก็ต้องมาเฝ้าสวนตามปกติแหละ ไม่อย่างนั้นขโมยขโจรมันจะเข้ามาขโมยมะพร้าวเอาได้ แต่ยังไงในท้องร่องเราก็มีปลาซึ่งเป็นอาหารของมัน พี่ขุยระวังตัวนะจ๊ะ เฮ้ย เสียงเหมือนอะไรบางอย่าง วักน้ำแหวกน้ำไปมา ไม่จริงนะมันมีตัวตนจริงงั้นเหรอ เหมือนมันจะกลัวไฟก็เลยไม่กล้าเข้ามาในเตาตาล
อ้าวเฮ้ย เสียงเหมือนถูกวักน้ำไปมา ปลากระเจิดกระเจิงไปหมด นี่ใครมันลงไปขโมยหอยหรือเปล่าวะ นี่ไอ้ระยำเอ็งเป็นใครวะที่ถือไฟ โถ่เอ้ยเจอดีเข้าให้แล้วไง ที่เขาลือกันเป็นเรื่องจริงกระสือแมว พุทโธธัมโมสังโฆอย่ามาหลอกมาหลอนข้าเลย ไปที่อื่น พ่อทัพทำไมจะเอาเรือเร็วขนาดนั้น เดี๋ยวก็ล่มดอก
เอ็งไม่เห็นบนยอดต้นลำพูนั่นหรือไง แวบแวบวาบวาบขนาดนั้นชัดเลย
ซอด้วงเอ้ย ตามนิสัยธรรมชาติแมว มันก็ชอบออกมาเที่ยวตอนกลางคืนอยู่แล้ว แต่ว่ามันทำให้คนที่เขาต้องดูแลกุ้งหอยปูปลาช่วงนั้น ต่างผวาเดือดร้อนกันหมด นั่นสิจ๊ะพี่คุย ชาวบ้านแทบจะไม่กล้าออกมาทำอะไรช่วงกลางคืนแล้ว อันที่จริงซอด้วงไม่อยากเบียดเบียนเขา แต่เราจะปล่อยเอาไว้แบบนี้หรอ มันซ่าขึ้นทุกวันแบบนี้ ไม่รู้จะจู่โจมมนุษย์เมื่อไหร่ เราปล่อยไว้ไม่ได้ ไปเร่งพ่อผู้ใหญ่กันเถอะ
เออ เอ็งสองพี่น้องวางใจ ถึงแม้ว่าข้าจะไม่ได้เจอกับตัวเอง แต่ไอ้บุญเกิดมันก็ยืนยันว่าคืนนั้นมันไม่ได้เมา
พ่อผู้ใหญ่จ๊ะช่วยหน่อยเถิด ฉันเองก็เป็นห่วงพี่คลุย ต้องเฝ้าสวนทุกคืน กลัวจะเกิดอันตราย ผมเองก็เป็นห่วงน้องสาว ไม่รู้ว่ามันชอบของเน่าเหม็นหรือเปล่า ห้องน้ำห้องท่าก็อยู่ข้างล่าง
งั้นคืนเนี้ยข้าจะไปสำรวจกับไอ้บุญเกิด แถวที่มันเจอตอนที่มันไปดักปลา
ข้ายังผวาไม่หายพ่อผู้ใหญ่ถ้าไม่จำเป็นข้าจะไม่มาแถบนี้แล้วจริงๆ
ในนี้น่ะมีกระสุนอาคม พวกเอ็งไม่ต้องกลัว แต่ว่าพวกเรารอมันอยู่นานแล้ว มันก็ยังไม่มาสักที นี่หรือว่ามันจะไหวตัวทันไปแล้ววะ
สีนิน เล่นสนจนได้ ลูกก็รู้ว่าแม่ไม่มีทายาทที่ไหนนอกจากเจ้า อ่ะ ถอดหัวแล้วสินะ ลูกรักของแม่ ลูกก็รู้ว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติ หรือว่าอะไรก็ตาม แม่ก็ยกให้ลูกหมด ถึงแม้ว่าลูกจะเป็นกระสือแบบนี้ แม่ก็ไม่รังเกียจ แต่ว่านะ ลูกอย่าไปป่วนพวกชาวบ้าน หมู่บ้านเดิมๆ ซ้ำซากจำเจจนเกินไป มาไปที่ใหม่ๆกับแม่ดีกว่า เป็นยังไงบ้างคะ นับว่าเป็นมิติใหม่แห่งวงการการเล่าเรื่องผีเลยก็ว่าได้ เมื่อกระสือไม่มีลูก และเลี้ยงแมวเป็นลูก ก็เลยให้สืบทอดทายาทกระสือกับแมวซะเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้พี่แตงกวาเพื่อช่วยเปิดการมองเห็นนะคะ ส่วนทางด้าน FC ใหม่ ถ้าไม่อยากพลาดการ์ตูนแบบนี้เนี่ย Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย